อันต้องไปป๊าป๊าเดินมาคนเดียวอะมาม่าล่ะอ๋อ
นี่ไง
อู้ใจที่สุด ร้องไห้แล้ว
พี่ห้าสวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
ยินดีด้วยนะครับพี่หาด
อืม
ยินดีด้วยนะครับ
ยินดีกับโลออนสิ
อืม ยินดีกับพี่นั่นแหละ
เอาเขินเขินเขินเลย
ลีลาซะด้วย
ตามมาส่งตัวเข้าหอครับผม ชื่อ story นี้ว่าแทงสนุก
นิ่งแล้วป๊าป๊าหนูอะ
สวัสดีค่ะ สวัสดีนะคะ
แล้วโนเนียไปไหนเนี่ย
พี่เนียไปพักค่ะ
น่าจะไปกับบอสหรือเปล่าอ๋อ
พักแล้วเหรอ
พักตั้งแต่ก่อน airdrop
พี่พี่หาดกับพี่ปังอยู่นี่ก่อนทุกทุกคนมานี่หน่อยฮะนี่พี่หาดพี่ปังไปอยู่ในห้องครัวกันก่อน
ฮะทำไมอ่ะ
อยู่ห้องครัวกันก่อนแป๊บนึงทำกับข้าวให้หน่อยทำคุกกี้ให้หน่อย
หรือพี่จะไปอยู่บนห้องนอนก็ได้นะคะ
ไปไปทุกคนมานี่หน่อยทุกคนมานี่หน่อยฮะ
โอเค
สวัสดีค่ะ คุณอากิระโอ้โห ไม่ได้เจอนาน
เอาหน่านิดนึง นิดนึงค่ะนิดนึงนิดนึงนิดนึงเท่าทีนิดนึงนิดนึงให้มันจบสิ้นไป
กระซิบนะกระซิบนะทุกคน
ว่าไปว่าไป
ที่เนี่ยมันเป็นบ้านโปซึ่งเขาจะต้องมามี something กันเราบ้ากล่าวว่าจะให้ส่งตัวเข้าเรือนหอ
อืม
จะให้พี่เอด้ากับพี่ตัดเป็นเป็นแบบเป็นผู้ใหญ่เป็นผู้ใหญ่
ไม่แต่ถ้าพี่กับด้าขึ้นไปก่อนอ่ะมันมันมันอาจจะจบกับตรงนั้นเลยนะ ไม่ไม่ไม่ถึงไม่ถึงหาดนะ มันต้องไงวะ ไม่ถึงหาดนะ ถ้าขึ้นไปก่อนอ่ะ
เรายืนเรียงกันตามบันไดไหมแบบตามทางเดินขึ้นไปอ่ะ
อ๋อ
โอเคไหมโอเคไหม
โอเค
เอ่อ ก่อนที่เขาจะขึ้นไปข้างบนได้ พี่ขอเสนอมีประตูเงินประตูทองค่ะ
โอเคโอเค ไม่เดี๋ยวนะ เจ้าบ่าวเราไม่มีเงินเลยนะ
เจ้าบ่าวเราหันหลังกลับแล้วมันไปเลยนะ
ไม่มีเงิน
พี่ว่าเอาให้มันง่ายๆหน่อย
ใช่ขึ้นเอาขึ้นไปแล้วล็อกประตูเลยเดี๋ยวผมล็อกประตูให้ผมมีวิธีขังไว้อยู่ใช่พี่ ผมมีวิธีล็อกประตูอยู่เดี๋ยวผมล็อก
ใช่ใช่ผมผมก็รู้วิธีล็อกประตูน่าจะแบบที่ผมคิด
ด้าขออนุญาต ตั้งชื่องานนี้ว่าแทงสนุกนะคะ
โอเค
โอเค รู้เรื่อง
โอเคครับ
โอเคเส้นดูไว้นะ ถ้าเราจะมีนะ
ก็
ตัดด้าเฉยเลยว่ะตัดด้า
อยากเป็นลูกนะทำไมทำไมเขาถึงอยากเป็นลูกเรา
ห้องนี้
อืม
ห้องห้องนู้นมันเล่นเกมห้อง
แล้วแล้วถุงทองอันนี้เป็นใครไหนถุงทองเป็นใครถุงทองอ่ะ
ไปเตรียมเตรียม
ห้าห้าว่า
โอเค โอเค ถ้างั้นถ้างั้นถ้างั้นมายืนกันฝั่งนี้ถ้างั้นมายืนกันฝั่งนี้
ฝั่งนี้เหรอ
ต้องทำยังไงนะ
เราทำทางเข้าไป
ยืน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 เป็นทางโค้งเป็น
ไอเลี้ยวไอเลี้ยวเลี้ยว
โอเคแล้วแล้วถุงข้าวอยู่ไหนไม่เห็นเคยมาเจอพี่เลยไม่เห็นมาเจอพ่อเลย
นี่เหรอนี่นี่นี่ตรงข้ามเลย
เดี๋ยวเดี๋ยวพี่ไปเชิญดีกว่า
โอเค
เรียง
ดีแล้ว
เดี๋ยวเรียงเรียงเรียงแถวกันไหมนี่มีหน้าประตู
เราไม่ปาร์ตี้ร้องเพลงกันเลยเหรอเราจับเข้าไปบัฟเลยเหรอ
เพราะนั้นปังไหนๆก็ไหนๆแล้วนะ
โอเคถ้างั้นเชิญก่อน
หมองหมองยืนนี่
พี่ขอ
แล้วก็
อนุญาตมอบภารกิจให้ลูกเรา
หันหน้าเข้าหาหมองหมองหันหน้าเข้าเส้น
ในการ
ทำทำแบบเป็นโค้งเลยโค้งบังประตูนี่ไว้
ปลด ซับ ผู้ชายทุกคนที่เข้ามาจีบลูกเรานะ
พี่หาดพี่หาดสอนอะไรลูกเนี่ย
เนี่ยเนี่ยเนี่ยทำโค้ง
ภารกิจเลยนะโลออน
ท่าอะไรอ่ะท่านี้
อ่าท่านั้นก็ได้
นี่ท่านี้ไหม
พี่พี่มองอ่ะต้องมายืนฝั่งนี้
หรือว่าต้องคุม
ทางทางนู้นปล่อยให้มันโล่งไปเลยให้มันเลี้ยวไปเลย
พี่มองพี่ต้องอยู่ตรงนี้
ยอดเยี่ยมยอดเยี่ยม
ไม่ไม่พี่ไปอยู่ตรงข้างหนูตรงข้างหนูพี่ต้องอยู่ตรงข้างหนูต้องไปอยู่ตรงข้างเออที่พี่ว่านั่นแหละ
โอเคฮะขอเชิญทั้งคู่นะครับด้านบนนะครับตรงนี้ตามตามผมมาเลยนะฮะเดินช้าๆนะ
ต้องเดินช้าๆเดี๋ยว
ใช่เดินช้าๆตามคุณลุงไม่ค่อยดีแล้วนะ
เรื่องจริงเลยนะไม่ใช่ว่าเรื่อง
คือใครมาบ้านนี้คือต้องต้องเสียตัวทุกคนเลยเหรอ เอาถามจริง
เดินเดิน
เดินเดินเดิน
เดินเดินเชิญครับเชิญเชิญครับเชิญเข้าไปที่ห้องทางนี้ได้เลยครับ
นี่เหรอ
ตามทางมาเลยครับ
ใช่ใช่ครับเลยครับ
ตามทางไปเลย
เชิญครับตื่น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 ด้วย
แขกเข้าด้วย
ตื่นตื่นตื่นยังไง
ไม่ไม่ไม่อยู่
ลงออกมา
ฟังแอบฟังแอบฟัง
มันอยู่อะ
มันก็ยังเห็นอยู่ดีโบ
แค่นี้แหละแค่นี้แหละ
อ๋อแค่นี้เหรอแค่นี้ก็คือจบล็อกแล้ว
จบแล้วเหรอ
รบกวนรบกวนข้างในช้อปปิ้งด้วยนะคะ
ข้างล่างไปข้างล่าง
จะให้ shouting อะไรวะเนี่ย
แบบมีมีอะไรจะพูดคุยอะไรกันก็
อันนี้ล็อก
ได้เลยครับ
ล็อกห้องเรียบร้อยนะ
แน่นอน
ให้เวลาบ่าวสาวได้อยู่กันตะมง
ใช่ใช่เดี๋ยวเรากลับแล้วเดี๋ยวเรากลับแล้วฮะ
พี่หาเรากลับแล้ว
เรากลับ
กลับแล้วนะคะพี่หาเต็มที่เลยนะพี่นะ
สวัสดีทุกคนสวัสดีทุกคนสวัสดี
แทงสนุกเบาๆนะพี่
สวัสดีสวัสดีสวัสดี
มีอะไรพูด shouting ได้เลยนะครับ
อย่ารุนแรงนะไม่ใช่ค่ะอย่ารุนแรง
ได้ได้ได้โชคดีนะทุกคนโชคดีนะโชคดีนะ
ได้ค่ะ
โอ้โหประตูมึงยังปิดไม่สนิทเลย bye bye เลยแหละ อะไรนะให้เราทำอะไรฮะขนมปัง
โคตรเหมือนเลยอ่ะโคตรเหมือนเลย ไปดีกว่า
มันเบียดทำไมเนี่ย
เฮ้ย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 มันเบียดทำไมเนี่ย
เขาเปลี่ยนอะไรกันนะ
ขอซ่อมหน่อย
นี่คือบ้านใครอ่ะขนมปังรู้ป่ะ
ฮัลโหล
ฮัลโหลมีคนฮัลโหล พี่กูอยู่ข้างล่างพี่กูขึ้นมาข้างบนพี่ เฮ้ย ปัง มีห้องแต่งตัวด้วยวะ เฮ้ยเจ๋งว่ะ แล้วเราจะได้ออกไปข้างนอกเมื่อไหร่
ห้องแต่งงานก็มีนะครับจริง
ร้อนไหมล่ะร้อนไหมร้อน
ข้างในแอร์เสียครับโทษโทษทีครับเออรบกวนข้างในแอร์เสียบอกไว้ก่อน
แอร์เสียอะไรวะอีกเหนือเอ้ย
ร้อนก็ถอดเสื้อ
ผ้าขนหนูมีให้พร้อม
ลมไป
นะคะ
ทำไมนะเออ
เดี๋ยวเดี๋ยวพี่เดี๋ยวเดี๋ยวพวกเราอ่ะจะไปจริงๆนะแต่ว่าข้างในแอร์เสียมากแล้วก็มีอ่างฝักบัวทุกอย่างพร้อมข้างในหมดแล้วนะคะพี่แค่นั้นเองนะพวกเราไปแล้วนะ
ผ้าขนหนู
ไปแล้ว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 
ไปแล้วไปแล้วนะบ๊ายบาย
บ๊ายบายได้ค่ะเผื่อมีของ
shouting นะครับ shouting
ใช่
คือคุย shouting กันได้เต็มที่เลยครับ
ไม่เป็นไรป๊าป๊าเดี๋ยวหนูฟาร์มให้ป๊าป๊าทั้งวันแล้ววันนี้ป๊าป๊าอยู่ได้ปกติเลย
บ๊ายบายค่ะบ๊ายบาย
ใช่
เอ้ย
อุ๊ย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 
ยังไงขนมปังยังไงเราอะ
ไม่ยังไงก็ไม่ยังไง
ยืนตัวแข็งใช่ ไอ้ดีแลนนี่มันยืนเฝ้าประตูเลยเว้ย
ออกมาพี่
อะไรอ่ะให้เราทำอะไร
อาจจะคิดว่าเป็นแค่ชายเสื้อเขาคงไม่คิดว่าเป็นเราอยู่หรอก
จูบเลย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 
เสียงไม่เสียงเหมือนอยู่ข้างนอกจริงเลยว่ะสุดยอดเลย
ก็ส่งตัวป๊าป๊ากับป๊าป๊าอยู่
เอางี้ เดี๋ยวเรา
ส่งตัวป๊าป๊ากับป๊าม้าอยู่ ใช่ป๊าป๊ากับป๊าม้าอยู่ในห้องค่ะ
เข้าห้องน้ำแน่เลยอ่ะ
ไม่ต้องกั้นเสียงนะคะข้างในอ่ะเต็มที่เลยค่ะ
ทำไมเงียบขนาดนี้อ่ะ
Shouting เขาไม่เขาไม่
วิปเปอร์เขาวิปเปอร์เขาวิปเปอร์
shouting
จะไปทำอะไรในผ้าห่มเล่า
เฮ้ยเฮ้ย
ข้างล่างเราเราไปฟังข้างล่างไหม
ข้างล่างไม่ได้ยินพี่ข้างล่างไม่ได้ยินอะไรเลยข้างล่างไม่ได้ยินอะไรเลย
เออเขาคุยกันในผ้าห่มเหรอ
ปล่อยมันออกมา ปล่อยมันออกมา ไม่ต้องกั้นเสียง ปล่อยออกมา
รู้งี้เอาผ้าห่มไปซักดีกว่า
เฮ้ย
ได้ยินเสียงเหมือนร้องนิดนึง
เอ้ยเอ้ยปัง
เฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ย
เบาๆเบาๆเบา
ใครใครใครเอา
อะไรอะ
ปังเอาอ่ะปัง
เบาๆโอเคโอเคกำลังดีกำลังดีอ่าโอเค
น่าจะเรียบร้อยแล้ว
หนึ่งรอบหนึ่งรอบ
เองจะได้หลานแล้วนะรู้เปล่าไม่ใช่ได้น้องได้
เฮ้ยพังอุ้ยอย่าขยับเยอะ
หนูจะได้น้องคนละคนเหรอ
โอเคใช้ได้ใช้ได้ใช้ได้
ใช้ได้ด้วยว่ะใช้ได้ด้วยว่ะ
ไม่ไม่ใช่ตรงนั้นปังไม่ใช่ตรงนั้นข้างบนหน่อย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 
เดี๋ยวพี่กุดเอารถขึ้นมา
มันเฮ้ยไม่ใช่ตรงนั้นปังไม่ใช่ตรงนั้นนี่ขยับขยับทางขวาหน่อย
ครั้งแรกก็อย่างนี้แหละ
ใครดิ้น
ยัง
เขาบอกอะไรอย่าดิ้นอะไร
ไงครั้งแรกมันตกใจเท่าไหร่
โอเค
อะไรวะเนี่ย
ให้ให้พี่ทำให้บ้างไหม
เบา
มาเบา
งั้นงั้นเรางั้นเฮ้ย
ๆออกไป
อะไรวะ
เอาโทษครับ
ๆเอ้ยพี่ทำอะไรกันโอ้ยขอโทษนะพี่ขอโทษนะ
พอดีขึ้นมาดูว่าโอเคกันหรือเปล่านะครับแบบขาดอะไรไหมใช่ใช่ใช่ครับ
ใช่ใช่
โทษทีครับพี่
ครับผมไม่ไม่ขาดอะไรก็ดีแล้วครับก็ดีแล้วครับ
พี่นะพี่นะพี่นะส่งมาส่งมาส่งของมาส่งของมาโอเคโอเคพี่อยู่ขอพี่อยู่ข้างหลังขอพี่อยู่ข้างหลังขอพี่อยู่ข้างหลัง
เอาข้างหลัง
พี่พี่ไม่เห็นนะอยู่ข้างหน้าพี่ไม่เห็นขอพี่อยู่ข้างหลังได้ไหมพี่ชอบอยู่ข้างหลังโอเค
รถมันขึ้นวันนี้ได้เลย
โอเคปังชอบแบบไหนอะปังชอบแบบไหนปังปังชอบทั่วๆหรือชอบแบบจุดเดียว
คนใส่ใจมีถามไทย
เอาทั่วๆหรือจุดเดียวเอาทั่วๆหรือจุดเดียวทั่วๆเลยเหรอโอเค
เสียง
พอแล้วบอกนะ
อุ้ยพอแล้วบอกว่าพี่หรือว่าเดี๋ยวสักพักเราบุกเข้าไปจะน่าเกลียดไหมอ่ะ
เดี๋ยวพี่เริ่มจากตรงนี้ก่อนนะ ตรงนี้นะถ้าเกิดว่ามันแรงไปบอกนะ
โอเคโอเคโอเค
เขาไล่ไปทีละจุด
ทีละจุดว่ะ
ทีละจุด
พอยังพอยังพอยังเดี๋ยวจะไปที่อื่นละ
เฮ้ยอยู่เนี่ย
เสียงสั่นแล้วเสียงสั่นด้วย
สั่นด้วย
ให้ให้พอบอกนะ ให้พอบอกนะหรือหรือถ้ามันเจ็บก็บอกนะ
เฮ้ยเจ็บแล้วบอกด้วยเฮ้ยเฮ้ย
อะไรอ่ะเป็นไรเป็นไร
ดึงแรง
ดึงแรงเหรอโอ้ยโทษโทษ
เฮ้ยดึงอะไรอะดึงเสื้อแหละดึงเสื้อออกรุนแรงไปอะไรอย่างเงี้ย
ได้ยินเสียงอะไร
ไม่เคยทำเลยจริงๆแล้วอะ
เยวะ
ได้ตอนเด็กๆแม่เคยสอนบ้างแต่ว่าก็นานแล้ว
เฮ้ยแม่สอนว่าเรื่องนี้เป็นเรื่องแบบผู้ใหญ่สอนได้เลย
มันไม่มีใครเคยสอนเลี้ยวเลยวะ
โอเคโอเคโอเคน่าจะโอเคนะอันนี้โอเคไหม
จะบอกว่าตัวเองใสอะเลี้ยว
ได้ยังใส่พอยัง
หรอพี่ด้าพี่ด้าเก็บทรงหน่อยพี่ด้า
พี่เหนื่อย
เขาเขาเข้าเขาแบบเล่าหรือกันแล้ว
เสร็จแล้วโว้ยออกให้ออกไป
โอเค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 เสร็จแล้ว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 
เอาเอาน้ำมาให้
โอเคโอเค
น้ำน้ำผึ้งอ่าน้ำอะไรนะ
น้ำมะนาวครับน้ำมะนาวเก็บเก็บคอกันหรือเปล่าเมื่อกี้
ขอขอพี่เข้าแป๊บนึงโทษโทษ
ขอโทษนะพี่นะพี่ขอโทษหน่อยนะ
ขอโทษ
ขอโทษนะ
เช็คก่อนพี่เช็คก่อนเช็คก่อน
ขอโทษค่ะแม่บ้านมาทำความสะอาดค่ะขอโทษนะคะ
เขาพับเตียงคืนด้วยเหรอเนี่ย
ก็ไม่มีอะไรไงก็ก็พี่ดัดผมให้ขนมปังเห็นไหมเนี่ยผมกำลังสวยเลยเนี่ย
เฮ้ยอ๋อ
ดัดผม
เนี่ย ขนมปังก็ดัดผมให้พี่เหมือนกันแค่นี้แหละ
เอ้า
เนี่ยไม่เห็นที่ดัดผมวางอยู่บนโต๊ะเนี่ยนี่
แล้วแล้วอะไรคือค่อยๆทำอะไรคือค่อยๆทำ
ก็ค่อยๆดัดไง
แล้วอะไรอะไรอยู่ข้างหลัง
เจ็บเจ็บเจ็บอะไรเจ็บเจ็บคืออะไร
ดึงผมแรงมันก็เจ็บ
จบแล้ว
ดึงแบบไหนดึงแบบกระชากเหรอ
ใช่เขาดึงแล้วแบบบีมันติดผมมันก็เลยเจ็บเนี่ยก็เลยบอก
รุนแรง
เจ็บอย่าอย่าดึงแรงอะไรเงี้ย
แบบแบบเอาทั่วๆเอาทั่วๆอะไรอย่างงี้
ใช่ก็เอาทั้งหัวเลยไงก็ไม่ได้ร้อนแค่ตรงเดียวอะไรเงี้ยไม่ได้ร้อนแค่ข้างหน้าไงตอนแรกจะร้อนแค่จุดเดียวแต่แบบว่า
หันหลังหันหลังอยู่ไม่เห็นหรอกอะไรสักอย่าง
เออ
งั้นขอโทษนะพี่เรียนมาเรื่องทำผมทุกคนออกไปก่อนนะฮะเดี๋ยวผมขอตรงนี้ใครใครพร้อมตรงนี้เราจะดักให้นะครับทุกคนเอาออกก่อนนะครับเดี๋ยวได้ไงผมอยากจะหยิกอะไรเลยไหมอย่าเลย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 ไอ้เธอมันช่วย
ออกไม่ได้ออกไม่ได้
จบแล้วนึกว่าจะมีน้องเพิ่มมา
ไม่มีไม่มีหรอก
ออกไม่ได้เหรอ
ออกไม่ได้เลยพี่กูด
พี่กูดพี่กูดบังเหรอ
เดี๋ยวเดี๋ยวเตะกันเองนะ
เอามอไซค์กันไว้อะ
เหมือนพายไงเมกันพายอ่ะ
พี่พี่เดี๋ยวนะเอาใครดีวะตรงนี้มีใครบ้างวะ
เฮ้ยนี่คือถุงข้าวปะเนี่ย
ใช่ครับสวัสดีครับ
ไหนอ่ะ
พี่ดีเล่นพี่ดีเล่นพี่ดีเล่นอยู่ไหม
หัวขาว
ต้องบอกอย่างนี้ฮะทุกคนครับเพียวสวยอ่าตอนนี้นะฮะทางเราไม่มีรายได้เข้าเข้าแกงกันนะครับ ถ้าเกิดใครที่อยากออกนะครับ
โอ้โห
โอ้ยโดนรถโดนรถ
ออกกันแล้วออกกันแล้ว
โอ้โห
ขนาดนี้แล้วก็คงต้องรับแล้วล่ะเอาจริงเหรอ
ไว้พี่เราขวางไว้ไม่ให้หมด
ไปหมด
ไม่ได้ออกพี่เราขวางไว้สองคัน
ฟังเสียงข้างนอกแม่งจินตนาการคือแบบก้าวไกลจัดๆมีที่งัดอยู่ในรถบ้างไหมนะ โหไม่มีอะเก็บตู้หมดเลย
โคตรเยอะเลย
หน้าบ้าน
มา มาทั้งสำนักข่าวเลยตอนเนี้ย
หนูเป็นของพี่เหรอ
นักข่าวมาเต็มเลยพี่
นักข่าวข้างในห้องครับนักข่าวมาครับ
เอาเอาเอารถออกก่อนพี่เอารถออกก่อน
แดนมีนักข่าวมาหน้าบ้านมีนักข่าวมาหน้าบ้านมีนักข่าว
ข่าวดังข่าวดัง
มีนักข่าวมาหน้าบ้าน
โอ้โห
เยอะ
แต่ไม่กูก็คือทิ้งมอไซค์ไปเลยกลับด้วยพี่กลับด้วย
ไอ้นี่
พี่ไม่ได้เอาเข้ามาพี่ไม่ได้เอาเข้ามาครับ
นี่ไงเดี๋ยวเราไปกลับ
โอ้โห โคตรเยอะ
ที่เบรกแตกอะนะ
โอ้โห
เดี๋ยวเอามอไซค์ออกมาขึ้นเดี๋ยวมอไซค์นักข่าวเต็มเลย
โอ้ my god
ก็สิบก็สิบ
โทษทีฮะพร้อมไหมฮะตามผมมาเลยฮะถ้าถ้าอยากจะเจอข่าวตอนนี้เมียเขาจะหนีแล้วนะฮะ
ได้ได้ไปครับไปครับไป
ครับมาเลยครับมาเลยครับ
เขาจะหนีแล้วเขาจะหนีแล้วรีบไป
เดินขึ้นบันไดขวามือค่ะทุกคนค่ะ
ไป ไป
หนีหลังบ้านหนีหลังบ้าน
ฮะ
โลนี้เลยเหรอฮะ
โอ้โห
โลนี้เลย
เข้าไปไหนฮะ
ไหนวะ
เคยเห็นแต่พักกระโดดกำแพง
หลังบ้านเขาออกหลังบ้าน
ปีนหน้าต่างว่าปีนหน้าต่างว่าเช็คก่อนเช็ค
เป็นสามมาเช็คเช็คดีฮะ
ลงรถหรือเปล่าลงรถหรือเปล่า ไม่มี
หายไปไหนฮะหายไปไหนฮะ
อ๋อนั่นไงนั่นนั่น
นั่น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 
แต่เจ้าสาวอ่ะ
อ๋อพี่สาวครับโอ้สวัสดีครับ
ไหนอะน้องอยู่ไหน
ครับคุณได้คุณได้คุณได้จะทำอะไรครับทุกที
ไม่ใช่อ่ะหนู
เอ้า
เดี๋ยวหนูอุ้มอ่ะนั่นไง
ข่าว
ต้องพาลูกลง
เอ้า
ลุงกล้องลุงกล้องกล้องลุงกล้อง
เป็นไรอ่ะ
ตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้
อะไรกันครับเนี่ย
เขาจะไปโรงพยาบาลกัน
อาฟงหรือเปล่า
ไปโรงพยาบาล
เดี๋ยวจะ
ไปโรงพยาบาล
ไปทางไหนไปไหนอ่ะ
ไปไหนอ่ะ
ไปไหนอ่ะ
ไปโรงพยาบาลนี่ว่ะ
และสุดท้ายฉันเองนั่นแหละที่ฟ้าไม่ได้
ไปใจปูปะไปค่ะไป
สโนรถ
พี่เอด้าไปไหนนะคะ
ไปโรงพยาบาลค่ะ
โอเคค่ะ
แล้ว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 
พี่ตาอยู่ไหนอะเลี้ยว
ล่าสุดวิ่งเข้าไปในบ้าน
วิ่งเข้าไปในบ้าน เดี๋ยวโทรเอาโทรเอา
ไปโรงพยาบาลกันเถิดนะ วู้ฮู้ เขาเรียกว่ามาทางรัฐ
มาแวบๆ
นาเบะ
อ๋อลุงนาเบะออกไป
ทาง อ่าโรงพยาบาลเขาไม่อนุญาตให้นำกล้องถ่ายเข้าไปนะฮะ
เราเป็น เราไม่ได้ป่วยอ่ะเราเข้าไปไม่ได้อ่ะ
อะไรวะนะ
ตกใจเลยผมรู้คุยคนเดียวสภาพ
เออเมื่อเมื่อเมื่อกี้พ่อหนุ่มคุยกับคุณหมอนาบีเหรอ
สบายดีเนาะ
สบายดี
สวัสดีปีใหม่ด้วย
สวัสดีปีใหม่ครับนะ
ถ้าเข้าไปเยอะหมอชอบไล่ออกมาอยู่ข้างนอกรอดีกว่า เออ อ้าวมีคนตายด้วย
ไม่รู้ครับลองเล่น
พี่ได้ครับพี่ได้ครับพี่ได้ครับ
ครับ
อ่าในติดเทรนที่ผมเห็นหาดปังขึ้นให้แต่ขึ้นมานี่มันเกิดอะไรขึ้นเหรอฮะ
ขอทราบคร่าว
มันเกิดจากการที่ว่าขนมปังเขาติดภารกิจนะคะ แล้วก็ไม่ค่อยได้เข้าเมืองมา
อ่าฮะ
พี่ชายหาดก็เลยเกิดความคิดถึงค่ะ ก็เลยส่ง message ไปหาขนมปัง แต่ด้วยว่าเอ่อทางเครือข่ายของผู้ให้บริการเขาได้มีการ re-message ข้อความนะคะ ขนมปังเขาก็เลยไม่เห็นค่ะ
อ๋อ
และด้วยความที่คิดถึงมากมากก็เลยแบบว่าไม่รู้จะหาคำไหนมาบอกกับขนมปังค่ะ ก็เลยเกิดเป็นการแบบว่าทำพิธีวิวาห์ขึ้นมาค่ะ พี่
โอ้วิวิวาห์แล้วเหรอครับ
ใช่ค่ะ โดยมีบาทหลวงคุณกู๊ดสเปิร์มค่ะ เป็น
ก็คือเขาแต่งงานกันแล้วเหรอฮะ
ใช่ค่ะ
พี่ไข่จดดิยืนนิ่งทำไมจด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 
ต้องจดแล้วต้องจดแล้ว
ต่อเลยครับต่อเลยครับ
ค่ะผมก็มีลูกน้อยกอยใจเป็นตัวเชื่อมค่ะ ชื่อว่าน้องโรออนค่ะ
โรลีนครับโรลีน
เอาโรลีนเหรอคะอ๋อ
โรลีนนะ
ทา
โรลีนค่ะ
โรลีนนะฮะ
ค่ะ
แล้วคือถือว่าตอนนี้เขาเป็นสามีภรรยากันแล้วเหรอครับตอนนี้
เป็นสามีภรรยากันแล้วค่ะ ถูกต้องตามกฎหมายค่ะ
โอ้โหจดเลยฮะจดเลย
แล้วก็มี พยานรักด้วยนะคะ
พยานรักแล้วก็มีลูกเป็นตัวเชื่อมด้วยไหมฮะ
ใช่ค่ะ
ใช่ใช่ใช่
โอเคครับใครแล้วใครมันมีภาพตอนทำพิธีไหมฮะพอดีว่านักข่าวไปถ่ายไม่ทัน
ภาพตอนทำพิธีเหรอคะ ต้องเอ่อขอทางคุณคุมะค่ะ
ใช่ครับ
ไม่ก็คุณบ๊ะจ่างได้ค่ะ
ได้ครับได้ครับยังไงผมขอติดต่อซื้อภาพสักนิดนึงนะฮะ
เออภาพแล้วไม่แพงฮะห้าพันนะคะ
อ่าผมกลับนะฮะ
เลี้ยวก็มีครับ
เจอกันนะ
อะไรก็มีครับ
เออมันแพงนิดนึงค่ะมันเป็นภาพงานแต่งอะมัน
รบกวนรบกวนทาง
ได้ครับ ได้ครับก็ซื้อครับ
นักข่าวปกปิดเอ่อแหล่งที่มาของข่าวด้วยนะคะ
ห้าพันก็ซื้อครับ
อ๋อได้ฮะยินดีฮะยินดี anonymous ได้เลยฮะ
เรามี เรามีจรรยาบรรณมากพอที่จะปิดข่าวให้ครับไม่ต้องห่วงครับ
เอ่อ
ตอนนี้เขาคือเขาทำอะไรอยู่ครับตอนนี้
แล้วก็
ข่าวที่ออกไปคุณเอด้าฮะ
ภารกิจภารกิจนี้ขออนุญาตตั้งชื่อว่าภารกิจแทงสนุกนะคะ
แทงสนุกโอ้โห
ใช่ค่ะ
อ่านให้ครับแทงสนุกฮะ
จุกๆยังไงไม่รู้นะจดไหมจดไหมไข่ภารกิจ
จดจดดีๆแทงสนุกครับแทงสนุก
ชื่ออะไรเหรอฮะ
อย่าแทงเลยนะ
อยากอยากอยากทราบแหล่งที่มาของชื่อครับพี่ มันมาจากไหนอะ
พูดได้เหรอคะหรือพูดได้จริงๆเหรอคะพี่คะหรือพูดได้เหรอคะ
พูดได้ ให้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 อ่าให้อยู่ในกรอบพูดได้แน่นอนนะ
ได้ครับสบายครับ
พื้นที่ตรงนี้เขตปอดเอ่อไอซีหรือเปล่าคะ
โอซีล้วนครับตอนนี้
ถ้าเอาทีเราข้ามไปดีกว่าฮะเราไปเราไปหาอื่นเลยฮะ
โอเคครับอ่า
โอเคครับ
แทงสนุกครับหัวข้อ
แทงสนุกแล้วก็คือเขาตอนนี้เขาแต่งงาน
อย่าย้ำเยอะอย่าย้ำเยอะอย่าย้ำเยอะ
กีฬาครับกีฬาครับคุณนักข่าวคิดอะไรกันครับเนี่ย
ใช่อะใช่ใช่
กีฬาครับผม
กีฬา
ถูกเลยถูกเลย
ฮะ
ใช่ใช่ใช่
โอเคครับแล้วก็เขาเป็นแฟนกันเขาเขาแต่งงานกันแล้วฮะตอนนี้
ไม่ค่ะเขาไม่เคยเป็นแฟนนะคะเขาเป็นสามีภรรยากันเลยค่ะ
เขาข้ามขั้นกันเลยโอเคฮะ
ใช่ใช่
ตอนนี้แบบว่าคือเขาเป็นสามีภรรยาถูกต้องตามกฎหมายชัดเจนใช่ไหมครับว่าเขาเป็นแล้วแน่
ใช่ค่ะ ถูกต้องค่ะ
ๆอ่ะพี่ไข่ตามนั้นเลยฮะ
ได้ครับ
เออขอขอเงินก่อนฮะขอเงินก่อนลูกไป
ต่อเลยครับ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 
สามแปดแล้วค่ะสามแปด
ผมคุยรูปสักครู่ผมหิวเหมือนกัน
เขามารวบเลยนะเรารวบเลยนะเราเข้าไปเลยนะมันเคาะเกตเลย
ใช่ใช่สเปียร์เลยสเปียร์เลย
ไม่ทราบว่าคุณใช้ยาสีฟันอะไรครับเนี่ย
อ๋อใช้ยาสีฟันทำเฮียอะไรเหรอไปสัมภาษณ์เขาแค่พุ่งไปเหมือนเฉย
เกลืออยู่แล้วฮะ
มันมองไปแล้ว
แค่เกลือ
ไอ้กูดอ่ะกูดไปแล้ว
อุ้ยเขาขยับรถเราไป
เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ไอ้กูชัวร์ไอ้กูชัวร์ไอ้กูชัวร์
เสื้อน้ำเงินด้วยเงินด้วย
เรียบร้อยเอาบอกเลย
กูสนิว
เจสพี่กูดขโมยรถ
ชนคนด้วยเอา
ตายตายตายอีกแล้วมีคนอีกแล้ว
เอามาลูก
ไปยังอ่ะไปยังหาเกะกะเขาไปยังอะไร
มาไปขโมยรถเขาก่อน
เฮ้ยนักข่าวมาหนีก่อนหนีก่อนเนี่ยเข้ามาไปไหนต่อพี่
จบแล้วตอนนี้เหลือแค่นัก
ตีสองแล้วอ่ะ
นักข่าวเขารอแต่ว่าแต่ว่ากู๊ดอะขโมยขโมยรถนักข่าวไปชนคนตายไปแล้ว
นักข่าวเอาอีก
พี่ปังสวัสดีครับพี่ปังสวัสดีครับ
ดีดีมาทำอะไรกันเนี่ยพวกนักข่าวทำอะไรกัน
ก็ผมเห็นข่าวติดเทรนในในติดเทรนนะบอกว่าหาดปังตอนนี้คือเป็นสามีภรรยากันแล้วเหรอครับ
อ๋อน่าจะเข้าใจผิดนะฮะ
ยังไงฮะยังไง
แล้วเรื่องจริงเป็นไงนะฮะเรื่องเรื่องจริงอะฮะ
คือเราไม่ได้เป็นอะไรกันเลยนะครับ
แต่เขาบอกว่าคุณเป็นสามีภรรยาแต่งงานกันตามกฎหมาย
ใช่เราเราแค่มีลูกแล้วก็เป็นผัวเมียกันเฉยๆนะ
อ๋ออ๋อเออไม่ใช่ไม่ใช่สามีภรรยาไม่ใช่ไม่ใช่
ชายหาดปัดไม่ใช่สามีภรรยาเป็นผัวเมียไปเขียนข่าวเขียนข่าวไปลงลง
มันมันสั้นขนาดเลยเหรอ
เราเราย้ำตรงนี้นะว่าเราไม่ได้เป็นอะไรกันเหมือนเดิม
ลุงครับถ่ายรูปก่อน
ไม่ได้เป็น
เราเป็นเราเป็นแค่ผัวเมียกันเฉยๆนะ
อ๋อ
แค่ผัวเมียกัน
ไม่ได้เป็นอะไรกันเป็นแค่ผัวเมียกัน
อ่าฝ่ายฝ่ายหญิงไม่พูดเลยฮะขออนุญาตนิดนึงฮะพี่พี่พี่ปังมีอะไรจะพูดไหมฮะ
เออไม่ไม่มีอะไรค่ะก็ตามนั้นเลยค่ะ
เป็นการจริงๆใช่ไหมฮะ
ใช่มีลูกด้วยกัน
ผู้ชายนำ
สองคนเองค่ะแค่มีลูกด้วยกันสองคนเอง
ตอนแรกมีคนเดียวนี่สอง
เมื่อกี้คนเดียว
คือมันงอกออกมาแล้วพี่คนหนึ่งชื่อถุงขี้เนี่ยคนชนขาวในถุงขี้ถุงขี้ก็ถุงขี้
เออเนี่ยชื่อถุงขี้
ถุงขี้กับโลออน
ใช่ชื่อนั้นเหรอ
ใช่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 ถุงขี้กับโลออน
เดี๋ยวนะ
บอกแล้วเขาชื่อ
มีลูกสองแล้วเหรอพี่
เออโลออนว่ะจริงด้วย
ใช่ถุงขี้กับโลออน
นี่ไข่จดฮะลูกสอง
เอาเปลี่ยนเปลี่ยนชื่อสงสารน้องอย่าไม่เอาชื่อถุงขี้
ถุงขี้ที่แปลว่าหนึ่งเดียวไงพี่ไม่ใช่ถุงคู่ไง
ทูซี่อ๋อถุง
ถุงขี้ที่แปลว่าหนึ่งเดียวไง
อ๋อเข้าใจละโอเค
ถ้าขออนุญาตถ่ายรูปทั้งสี่คนได้ไหมครับพี่หาพี่ปังแล้วก็ลูกอีกทั้งสองคนได้ไหมครับขออนุญาตถ่ายรูป
ไปค่ะตัวประกอบแยกค่ะตัวประกอบ
เราแยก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 ไปอยู่ข้างหลัง
แต่บ้านสี่แยกนิดนึงฮะ
ฮะลุงถ่ายนะฮะลุง
ไอ้เส้นไอ้เส้น
โอ้ยเรียบร้อย
นางเงือกคัน
โอ้ยกรรมเยเค
โอ้ยมีศพหนึ่งไม่ได้แล้ว
แขนแล้ว
ต้องให้หมออุ้มนะ
ไม่ได้
จะดุไป
แป๊บหนึ่ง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 ผมผมแล้วผมผมแล้วผมลืม
คุณหมอฮะที่
ล็อกรถเหรอ
คุณตำรวจฮะไอ้ไม่ใช่
เฮ้ย
คุณนักข่าวหนึ่งศพฮะนักข่าว
รถแหกโค้ง
มีศพอยู่หน้าโรงพยาบาล
สวัสดีค่ะ
ไม่ได้ค่ะ